สิ่งที่อเมริกาเขาต้องการบีบเนี่ยไม่ต้องการให้ประเทศในอาเซียนเป็นฐานเคลื่อนย้ายของสินค้าจีนเพื่อหลบเลี่ยงภาษีอเมริกา
อืม
ยุทธศาสตร์เป็นแผนของแกที่แกจะทำอย่างนี้อยู่แล้วขู่เสร็จแล้วมาต่อรองดิแต่ว่าแกขู่แรงไง เวลาต่อรองอเมริกาเนี่ยยิ่งประเทศเล็กๆอย่างไทยไม่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ตามแผนของจังหวะก้าวเดินของทรัมป์เนี่ยเขาก็ยังไม่ให้พบเราต้องมีความสำคัญ
อืม
ถ้ามาตั้งฐานทัพที่พังงานะจีนเหนื่อย
อืม
ถ้าคุณคุมช่องแคบมาลากาได้นะแล้วคุณไปตั้งปากทางเข้าก็คือพังงา ถ้าจีนออกอันดามันไม่ได้นี่เรียบร้อยเลยนะจีนเขาปรารถนามาตั้งนานแล้วว่าถ้าเกิดว่ามีการขุดคลองไทยเกิดขึ้นจีนจะมีทางออก
อืม อืม ครับ
JSP จุลินทรีย์จากเจลาตินฟาร์มาเกรด ช่วยปรับสมดุลระบบนิเวศของพืช มีฤทธิ์ป้องกันเชื้อรา ฟื้นต้นโทรม เร่งการแตกยอดใบเขียว โตไว สนใจติดต่อ JSPMC
DBซัวเถาสวัสดีครับกัปตันครับ
สวัสดีครับ
วันนี้กัปตันมาที่สตูดิโอนะครับมาคุยกันเรื่องร้อนๆนะฮะเรื่องข่าวด่วนนะฮะที่ผมทราบมาว่าตอนนี้ทรัมป์เนี่ยมีการเปิดเรื่องสงครามภาษีไปทั่วโลกนะฮะโดยเฉพาะยุโรปเนี่ย 30% ประเทศไทยก็ 36 นะฮะประเทศอื่นๆก็จะเจอ 25-30 ไปเรื่อยนะฮะ อยากจะ ให้กัปตันวิเคราะห์นิดนึงว่า หลังจากสงครามการค้าที่จบสิ้นแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาขัดแย้งทางทหารขึ้นมาได้ล่าสุดนี้ผมได้ข่าวมาว่าทางเพนตากอนเนี่ยเตรียมจะทำสงครามนะฮะโดยการที่จะ เตรียมความพร้อมกับออสเตรเลียกับญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะมีการเตรียมความพร้อมกับหลายๆประเทศโดยเฉพาะการที่จะเตรียมการรบเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมครับที่สหรัฐจะเตรียมพร้อมในการรบกับจีนในช่องแคบไต้หวันซึ่งโอกาสเกิดขึ้นสูงมากในช่วงอีก 2-3 ปีข้างหน้านี้ อยากให้กัปตันลองปูพื้นและวิเคราะห์นิดหนึ่งว่าความเป็นไปได้ในการที่สหรัฐเตรียมความพร้อมในเรื่องยุทธปัจจัยโดยเฉพาะการ ผลิตรถยนต์ผลิตเหล็กผลิตอลูมิเนียมอะไรพวกนี้จะให้กลับไปในประเทศสหรัฐทั้งหมด ทำให้จีนประสบปัญหานะฮะในเรื่อง supply chain หรือว่าการให้มีสงครามขึ้นในแปซิฟิกเนี่ยจีนอาจจะล่มสลายโดยสหรัฐไม่ต้องให้เกิดสงครามในบ้านตัวเอง อันนี้เป็นโจทย์ข้อหนึ่งที่อยากให้กัปตันวิเคราะห์ครับเชิญครับ
ญี่ปุ่นกับออสเตรเลียเขาก็เชียร์อเมริกา แต่เขาก็ไม่ได้โง่ <laughs> เขาก็ไม่โง่เขาบอก
<laughs> อันแน่นอนครับ
Trump always chicken out ไม่ใช่เหรออะไรทาโก้อะ
<laughs> ทาโก้อาหารเม็กซิกันไง เออ
เดี๋ยวผมเล่าเกร็ดให้ฟังนิดหนึ่งตลกตลกมันอาหารเม็กซิกันนอกจากทาโก้เนี่ยเบอริโต้แล้วมีอันหนึ่งชื่อนาโช
เออ เออ เออ
เคยได้ยินไหมนาโช
เคย
เขาบอกว่า ไอ อาหารนาโชเนี่ยคน ประดิษฐ์อาหารตัวนี้ชื่ออิกนาซิโอ
ครับ อืม
แล้วก็ประดิษฐ์ไอเมนูนาโชขึ้นมา พอตอนหลังอ่ะ ไอคนสเปนคนเม็กซิกันอะไรที่ชื่ออิกนาซิโอเนี่ยกลายจะมีชื่อเล่นว่านาโชทุกคน
อืมอืมอืม เออเออ
อันนี้เป็นเกร็ดตลกตลก
ตลกดี
ก็เพื่อนผมก็มีอิกนาซิโอชื่อเล่นนาโช
อ๋อชื่อโหลโหลเลย
<laughs> กลายเป็นอย่างนั้น ชื่อโหลโหลอันนี้ก็เหมือนกันทำบอกไปชิคเก้นแล้ว
ทำทาโก้เขาชื่อทาโก้แล้วตอนเนี้ย
ทาโก้ทาโก้เขา
อันนี้แปลให้ฟังหน่อยเดี๋ยวคนบางคนไม่เข้าใจทาโก้คืออะไร
ทาโก้เป็นอาหารเม็กซิกันเป็นแป้งกรอบๆเหมือนโรตีอ่ะแต่ว่าเป็นแป้งกรอบ
อ่า เออ เออ
เหมือนขนมไอ้ที่มันเป็นขนมแป้งที่ว่ามีใส่ไส้อะไรเงี้ยม้วนๆแป้งๆแล้วข้างในก็มีเนื้อมีผักมีอะไรเงี้ย
ม้วนๆเออม้วนๆ อ่า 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 อ่า
มีซอสเป็นอาหาร
อ่าเคยกินอยู่
ประจำชาติของเม็กซิโกเขา
อืม อืม
นะฮะก็เป็นการล้อเลียนว่าทรัมป์เนี่ย ทำเป็นขึงขังสุดท้ายแล้วก็แบบ
ท่าดีทีเหลว
ท่าดีที่เหลว
<laughs>
แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ชิคเก้น
การสื่อสารเนี่ยก็เป็นการ ลักษณะของการล้อเลียน
อืม
แต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นยุทธศาสตร์ของทรัมป์ที่เขาจะทำอย่างนี้เขาตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกแล้วเขาขู่ให้คุณกลัวก่อน
อืม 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 อืม
อันนี้ 145% นะ
อืม
โดนแล้วก็เขาจะมองหน้าเขาก็จะจ้องตาคุณว่าคุณถอยไม่ถอย
อืม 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 อืมอืม
คุณยอมแค่ไหน
อืม
คุณยอมแค่ไหนยอมเยอะ
อืม
โอ้ยแค่นี้ยังไม่พอเอาอีก
อืม
ยังไม่พอนะ ถ้าคุณไม่ยอมมันก็จะ อีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นผมวิเคราะห์มาตลอดผมก็วิเคราะห์อย่างเงี้ย
เข้าใจ
เป็นเทคนิคของทรัมป์เลยขายของก่อน
อืม อืม
เรียกเยอะๆ แล้วก็ให้มาต่อรองกัน
อืมอืม
อย่างภาษีนี่ก็เหมือนกันรอบสองนะ ที่ประกาศมาเมื่อไม่กี่วันเนี่ย
ครับ
วันที่9เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยวันที่ 8ไม่ต่างกับเดิมเยอะใช่ไหมของไทยก็
ใช่ใช่ ใช่ใช่
36% ก็ไม่ต่างกับเดิมเยอะแต่ว่า
อืม
มันเป็นการบอกว่าการต่อรองยังไม่จบนะ
อืม
ผมยังไม่พอใจนะ
อืมอืม
ก็ว่ามาสิคุณอย่างที่ผมบอกอะมันเป็น
อืม
step แล้วมันก็ตามอย่างที่ผมพูดอะ
จริง
ก็คือว่า ให้อะไรอเมริกาได้มั่ง
อืม
ฐานทัพไหม
อืมเออตอนนี้ฐานทัพนี่เรื่องข่าวแรงมากเลยนะ
ใช่ไหม
เออว่าไทยจะเปิดฐานทัพให้อเมริกาเพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่ภาษีลดลงจริงเปล่า
นี่ไงก็ผมพูดไว้หมดแล้วไง
เออเออ
ใช่ป่ะ
ครับ
คุณ สี่ข้อ
อืม
คุณ
อืม
นโยบายของไทยเนี่ยมันต้องสอดคล้องอเมริกานะ
อืม อืม
ข้อ4ก็คือถอยห่างจากจีนจริงๆข้อ4มันข้อ
อืม
2กับข้อ3เนี่ย
อืม
มันก็ล้อกันแหละ
อืม
สอดคล้องเอากับอเมริกา
อืม
มันก็คือถอยห่างจากจีนถูกไหม
อืม
ก็คือ สอดคล้องกับอเมริกาก็จะเป็นแบบไหนเอาง่ายๆก็คือเป็นแบบฟิลิปปินส์
ครับ
เราคิดว่าชาติอาเซียนเขาจะเอาไหมล่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม ประเด็นมันคือว่าแล้วไทยจะยอมไหม ถ้าเขาเสนอมาขอตั้งฐานทัพ
ผมยังไม่รู้เลยที่พี่พูดเนี่ยไอ้คำว่าไทยเนี่ยมันคือใครอะ
<laughs> รัฐบาล
รัฐบาลนายกคนไหน
คนนายกไม่มีตอนนี้นายกไม่มี
ยังไม่รู้คนก่อนหรือคนนี้หรือว่า
นายกไม่มี
แล้วเขาจะเอายังไง
<laughs> ใช่ตอนนี้เราไม่มีอำนาจตัดสินใจเลยนะ นายกพ่อนายกหรือเปล่า
แต่พอนายกเขาอธิบายแบบนี้เขาก็บอกว่า ถ้าเป็นสินค้าที่ว่า อเมริกามาตั้งโรงงานผลิตส่งกลับประเทศปล่อยไปคุณจะขึ้นภาษี 500% คุณก็ขึ้นไปใช่ไหม
ครับ ครับ ปล่อยไป ก็เรื่องของคุณ
ถูกป่ะ
ถูก
เออ
เรื่องของคุณ
ถ้าเป็นสินค้าแบบ ถ้าเป็นของเราที่เราผลิตแล้วเราส่งไปขายแล้วส่งผลกระทบ
อืม อืม อืม
เนี่ย
ต่อรอง
อันนี้ก็อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างข้าวไทยเมื่อก่อนเราส่งข้าวออกเยอะใช่ไหมถ้าภาษีเราเยอะกว่าเวียดนามเวียดนามก็เป็นคู่แข่ง
อืมส่งเยอะเหมือนกัน เออได้เปรียบ
ก็เดี๋ยวก็ส่ง ก็จะ
อืม
ข้าวไทยก็จะแย่อะไรแบบนี้
อืม ยางอย่างเงี้ยเพราะว่ามาเลเซียถูกกว่า
มัน ถูกไหม
อืม
มันก็ต้อง
เออ
มาโฟกัสตรงนี้
เออ
นะแล้วก็เป็นเรื่องถ้าเกิดว่าเรามาดูเรื่องจีนบางจีนก็คือ
อืม อืม
สิ่งที่อเมริกาเขาต้องการบีบเนี่ยก็คือว่าเอาง่ายๆไม่ต้องการให้ประเทศในอาเซียนเราอะไรเนี้ย
อืม
เป็นฐานเคลื่อนย้ายของสินค้าจีนเพื่อหลบเลี่ยง
อืม
ภาษีอเมริกา
ครับ
เอามาเป็นสินค้าเวียดนามเป็นสินค้าพม่าสินค้าไทยสินค้ามาเลเซีย อะไรต่างๆเหล่านี้สินค้าฟิลิปปินส์แล้วก็ส่งไปขายในอเมริกาเพื่อหลบภาษี
อืมอืม อืม
เขาไม่ต้องการให้อย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีสินค้าแบบนี้ เขาก็จะ บวกภาษีไปอีกเท่าตัว อย่างนี้ก็ โอเคก็ฟังดูแล้วก็
อืม transshipment น่ะ
เป็นแนวทาง
40%
transshipment เป็นแนวทางที่ดีแต่ว่ามันต้องมีรายละเอียด มีคือแนวคิดมาถูกทางละแต่ว่ามันต้องมีคนที่ขับเคลื่อนลงไปปฏิบัติ
ครับ
ให้มันเกิดผลได้จริงซึ่งตอนนี้ ผม ก็ยังไม่เห็นนะว่ามีคนที่คมๆเฉียบๆมีทีมที่เจ๋งๆที่จะไปคุยไปต่อรองอะไรได้
อ๋อ ไม่คาดหวังไม่คาดหวัง
ก็ดูประชุมบริกก็ส่งอะไรนะเดี๋ยว
รัฐมนตรีประจำสำนักนายก จิราพรสินธุไพ
อ่าแล้ว
เป็นแอดมินประจำสำนักงานนายก ไปทำอะไร
ก็ไม่รู้ก็คือท่านก็อย่างผมไม่ผมอาจจะเราไม่ได้พูดว่าคนอายุน้อยจะไม่เก่งอะไรครับคนอายุน้อยก็เก่งได้ใช่ไหมแต่เราก็ต้องมาดูที่ผลงาน
แต่ว่า ตำแหน่งอ่ะเออ
เราก็ต้องมาดูที่ผลงานว่าไปเจรจาแล้วมันออกดอกออกผลอะไรออกมาบ้าง เราถึงมาวิจารณ์กันถูกไหม บางทีคนอายุน้อยเนี่ยก็เก่งกว่าคนแก่ๆเยอะแยะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
เรายอมรับคนอายุน้อยก็เก่ง
เราก็อย่าเพิ่งไปดูตรงนั้นแต่ว่าที่แน่ๆก็คือคราวก่อนเนี่ยที่ว่าบินไปเจรจาการค้าแล้วก็รัฐมนตรี
รัฐมนตรีพิชัย
เขาไม่ให้พบอ่ะอันนี้ผมคิดว่า
เออ เออรัฐมนตรีคลังก็น่าจะเจอรัฐมนตรีคลังนะ ไปเจอผู้แทนการค้ารู้สึกมันจะคล้ายๆผู้ช่วยแหละ
เราเห็นว่าเสียค่าล็อบบี้ยิสต์ไปเท่าไหร่นะ
เออผมไม่รู้80
อะไรอะ
ล้าน
เป็น80-90 ล้านอะไรเนี่ย
บางคนบอก 200 ล้านผมเอ้ยเบอร์ไปว่าเอออะไรต้องจ่ายอะไรเยอะแยะ
เอางี้คิดอย่างนี้เอาแบบคิดแบบคนไม่รู้นะวิเคราะห์แบบนักธุรกิจอะ
เออ เออเออ
ผมจะจ่ายเงินล็อบบี้สมมตินะ
เออ อืม
พี่พาผมพบ
อืม
นายกหรือว่ารัฐมนตรีผมจะไปขอสัมปทาน
อืม เออ
พี่เอาเท่าไหร่ อ่ะ
อืมอืม
สมมติบอก90 ล้าน
อืม
พาผมพบแน่ผมพร้อมจ่าย
แต่ผลประโยชน์ล่ะ
อ่ะ เอาแค่ connect ผมให้คนนี้เท่านี้
เออ เออ
ใช่ไหมพี่ก็ต้องพาผมเข้าพบให้ได้ผมถึงจะจ่ายถูกไหม
เอาถูกถูกถูกจ่ายเมื่องานสำเร็จ
แล้วทำไม นี่ไง แล้วทำไมมันกลายเป็นว่าจ่ายไปแล้วแล้วไม่ได้พบนี่
วันนี้เราจะต้องไปศึกษาอาจจะยังไม่ได้จ่ายนะหรือยังจ่ายไปแล้วนะ
ก็ไม่รู้ไงไม่รู้ไงไม่รู้อันนี้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่เขาไม่กล้าให้คำตอบเลย
อันนี้ไม่รู้แต่ถ้าจ่ายจริงแล้วไม่ได้พบนี่
เขาตั้งงบประมาณมั้ง อาจจะยังไม่ได้จ่าย
ก็เป็นไปได้
เออ
แต่อันนี้เราก็ต้องมาดูเพราะเงินมันไม่ใช่เงินส่วนตัวนะ
ใช่ใช่เขาต้องโดนสอบสวนแน่นอนถ้าไปจ่ายแบบนี้มันก็ต้องมีปัญหาแน่นอน
มันมา ถูกไงถูกไงถูกไง
ตอนนี้ฝ่ายค้านต่อตรวจสอบอยู่ ครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือว่าทางอเมริกาเนี่ยเขาไม่คุยกับเราถูกไหม
อืม คือเขาตั้งใจไม่คุยอยู่แล้วล่ะ เขาบอกว่าส่งจดหมายที่จริงอย่าไปคิดมากเลยสามประเทศเท่านั้นเองอ่ะที่คุยรู้เรื่องคุยได้อีกที่เหลืออีก100
อืม
กว่าประเทศก็ไม่ได้คุย ญี่ปุ่นยังไม่คุยเลย
ก็ยังไม่แน่นะเร็วๆนี้เห็นว่า
อ่า
EU กับเม็กซิโกก็จะโดนอีกแล้วเนี่ย
โดนไปแล้ว30%
30%
โดนไปแล้วเขาก็ไม่คุยเขาก็ส่งจดหมายอืม
ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะไอ้ทาโก้เนี่ยอันนี้เรียกในเชิงดูถูกแต่แค่ว่า
ทรัมป์นะทรัมป์นะ
ใช่ไหม
ทรัมป์ทาโก้นะ
ทำเอาเวชิคเก้นเอาโอ้คุยใหญ่คุยโตแต่พออีกฝ่ายเอาจริงกลัวหนีแต่จริงๆไม่ใช่กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้หนีเป็น ยุทธศาสตร์เป็นแผนของแกที่แกจะทำอย่างนี้อยู่แล้ว ใช่ไหม
ใช่ใช่
ขู่เสร็จแล้วมาต่อรองนี่
ใช่ใช่
แต่ว่าแกขู่แรงไง
อืม
แกไม่ใช่แบบว่าแกจะเอา 20% แกไม่ใช่บอกเอา 30% 40% แล้ว
อืมอืม
แกจะเอา 20% แกขึ้น 100% เลยอ่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมแล้วแกก็จะดูว่าเอ้ยคุณกลัวไหม
อืม
ถ้าคุณกลัวคุณหมอบ ผมก็รอคุณ 80เลยแทนที่20
อืม
20นี่ผมโอเคละ
ครับ
แต่ถ้าคุณหมอบปุ๊บผมเอาคุณ 80% เลย
อืม
เอาผมถอยให้คุณนะ100ไม่เอาก็ได้เอา80 พอได้บุญคุณอีกอะไรอย่างนี้ก็เป็น
ครับ อืม
วิธีการแบบนั้นอันนั้นคือวิธีของทรัมป์ถูกไหมฮะ
จริงๆแล้วทรัมป์มีแผนหลายขั้นตอนนะผมมองเหมือนกับว่าแผนเขาตอนนี้ เขาทำเรื่องนี้ไม่ได้คิดแค่สั้นๆนะเขาคิดว่าจะ เตรียมประเทศให้พร้อมทำสงคราม เพราะเหตุผลก็คือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเหมือนกับว่าดึงอุตสาหกรรมกลับเพื่อจะเมื่อเกิดสงครามแล้วเนี่ยประเทศสหรัฐอเมริกายังอยู่ได้ หมายความว่าไง supply chain ทั้งหลายเนี่ยจะทำให้ ประเทศไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ supply ให้เวลาสงครามเท่านั้นเพราะดูแต่ละอย่างก็รู้เลยไงมันเป็นปัจจัยหลักทั้งนั้นเลยที่จะทำให้ตัวเองอยู่ได้ดังนั้นสิ่งที่เขาทำนี่เขาอาจจะคิดการไกลกว่านั้นก็คือว่าเตรียมพร้อมที่จะทำสงครามได้แต่จริงๆเขาก็คิดถูกนะ กัปตันคิดว่าไงฮะถ้าเกิดว่าเกิดสงครามจริงๆแล้วเนี่ย
มันไม่เร็วขนาดนั้นหรอก
แต่ว่ามันก็คล้ายๆเตรียมพร้อมอาจจะ10 ปีก็ได้นี่
อ้าว10 ปี20 ปีก็ว่าไปแต่ว่าเอาง่ายๆ
อืมอืมอืม
ที่ทำอย่างเงี้ยทำให้โลกปั่นป่วนเนี่ย
อืม
มันก็มีส่วนน้อยแหละที่หมอบใช่ไหม
อืม
ส่วนใหญ่เขาก็ยังสงวนท่าที
อืม
หลายๆประเทศก็ออกมาโต้ใช่ไหม EU นี่โต้แน่นอนอยู่แล้วถูกป่ะ
อืม ครับครับ
แคนาดาก็ไม่ยอมเม็กซิโกก็ไม่ยอม
โอ้ ไม่มีใครยอมเลยครับ
ไม่มีใครยอมใช่ไหมฮะ แต่ว่าประเทศอย่างพวกเราเนี่ยผมจะบอกให้ว่า เวลาก็ไม่รู้ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่านะ
ครับ
เวลาต่อรองอเมริกาเนี่ย ยิ่งประเทศเล็กๆอย่างไทยไม่มีความสำคัญทาง ยุทธศาสตร์ตามแผนของจังหวะก้าวเดินของทรัมป์เนี่ย
อืม อืม
ตอนในขณะนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ให้พบ
อืม
ถูกปะ
จริง
การที่เราจะต่อรองกับทรัมป์ได้เนี่ย
อืม
เราต้อง มีความสำคัญแล้วจะมีความสำคัญได้ยังไงเราต้องรวมกันเป็นกลุ่ม
อืม
ถูกไหม
อืม
ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย ไปประท้วงไปอะไรคนก็ไม่ฟังแต่ถ้าคุณมาเป็นหมื่นเนี่ย
อืม
คุณมาเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ครับ
คนเขาก็ต้องฟังคุณถูกไหม
ครับ ครับ
ถ้าเรามาเป็น อาเซียน
ฮะ
ถ้าเรามาเป็น อาเซบเป็นบริกเป็นEast African Union
อืม
ใช่ไหม มาเป็นG7 แต่ G7 ไม่ได้เพราะ G7 อเมริกาอยู่
อืม อืม
คือเป็นกลุ่ม trade bloc ต่างๆที่รวมกันหลายประเทศอาเซียนนี่ก็ถือว่า
อืม ครับ
powerful พอสมควร
ครับ
รวมกันได้ถูกไหมแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทำไม่กล้า
ครับ
100%
ครับแต่ทรัมป์เขารู้นะเขาก็ไม่ให้รวมหรอก
เขาไม่ให้รวมหรอก
<laughs> ไม่ให้รวมรวมมาก็ไม่คุยเพราะบอกว่าถ้ารวมมาอ้วก็ไม่คุยกับลืออยู่ดีเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเอาอำนาจต่อรองมาทุบโต๊ะไงซึ่งเขาก็สู้ไม่ได้อยู่ดี
เพราะว่า เขา
อืม
เห็นอาเซียนจะรวมกันใช่ไหมเขาเล่นเวียดนามก่อนเลย
เออ เออจริง
ว่าไง
จริงพอเวียดนามแตกมาปุ๊บเอาละเวียดนามได้แล้วนะพวกคุณต้องตามนะทำแผนธรรมดา
เขมรเป็นอันดับต่อไป
เออ
ไทยนี่ไม่เรียบร้อนไม่ต้องคุย
ไม่ต้องคุย
คนอื่นยอมหมดปุ๊บคุณว่าไงเหลือคุณอยู่คนเดียว
<laughs> จบจบจบ
ผมเอาตายเลยนะ
จบ
ผมเอาตายเลยนะ
ครับ
ถ้ารวมกันเป็นกลุ่มเนี่ย เขาไม่กล้าตีถูกป่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเขาตีได้ทีละประเทศเวียดนามยอมแล้ว นู่นยอมแล้วอะไรยอมแล้วมาเลยไอ้พวกที่คุยยากๆมาเลเซียอินโดเอาไว้ก่อน
ครับ
ไทยนี่ เอาไว้ก่อนนะ
ครับ
อินโด มาเลคุยหลังสุดไทยเนี่ยอันดับรองลงมาที่เขาจะคุยก่อนคือเวียดนามเขมร
ฮะ
ฟิลิปปินส์นี่ไม่ต้องฟิลิปปินส์เขาได้แล้ว
เอาฟิลิปปินส์ได้ละ20ได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ย priority เรายังไม่ถึงที่จะต้องมาเจรจาตอนนี้ ถูกไหมฮะเขาตัดละกำลังเราก่อนให้อาเซียนเรารวมกันไม่ได้
อืม อืม
มันก็จะไม่มีฉันทามติ
อืม
ที่เป็นอาเซียนออกมาละ
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ยังเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าประเทศที่ หัวแข็งๆหน่อยกล้าๆหน่อยนะเอาง่ายๆไทยมาเลอินโดสิงคโปร์ เอาพม่าด้วยก็ได้เอา4ประเทศเนี่ยถ้ารวมกันได้นะ
ครับ
ถ้ารวมกันได้นะอ้าวไม่เป็นไรกัมพูชาเวียดนามปล่อยเข้าไปมันก็ยังมีอำนาจต่อรอง
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าอเมริกาไม่ยอมจริงๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็ต้อง แต่ผมคิดว่าเขายอมเพราะถ้าคนรู้จักทรัมป์ดีก็จะรู้ว่าสไตล์เขาเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
เขาไอ้ที่เขาขึ้นภาษีเรามาตอนนี้เนี่ยแล้วถ้าเขายอมเนี่ยนะ
ครับ
36% เนี่ยถ้าเรายอมให้สัก 15-20% ทรัมป์ก็เอาแล้ว
ครับ ครับ
ใช่เปล่าเพราะ
แล้วเราเอาอะไรไปแลกอ่ะ
นี่ไงนี่ก็คือสิ่งที่เขา
เขาอยากได้อะไรเขาอยากได้อะไร
ต่อรองไง 36% นะ ซื้อโบอิ้งเหลือ30เอาไหม
เออ เออ
ซื้ออาวุธตรงนี้เหลือเท่านี้ถ้าอยู่สินค้าจีนนะอยู่ ไม่ให้ผ่านแดนไทยเลยนะ
อืมอืม
15% พอ
อืม
หรือจะเอาภาษีสู่
ไม่หรอกสิ่งที่เขา
5% 5% นี่ขอตั้งฐานทัพที่พังงา
พูดอย่างนี้ที่ผมฟังข่าวนะ เขาไม่เสนออะไรทั้งสิ้นเลยเขาให้ไทยเสนอ
ถูกนั่นคือกลวิธีที่ถูกที่สุด
<laughs>
ถูกไหม
เออ
สมมุติผมเจรจาต่อรองกับพี่
เออ
ผมเป็นอเมริกาผมมีอำนาจต่อรองสูงกว่า
เออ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 
100% ภาษี
เออเออ
พี่ก็ต้องบอกมา
โอ้กุลีกูจอกระเลียนกระเฮี้ยนหือรือจะเอาไปเลยเอาไปเลย
ไม่ถ้าสมมุติว่าพี่บอกอ้าวขอ 50% แล้วกัน ผมยังไม่พอใจคุณเสนอมาใหม่
ก็ใช่ไงมันได้เปรียบไง
ผมจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
ได้เปรียบ
อันนี้ถูกแล้วคืออันนี้คือการเจรจาเทคนิคการเจรจา
แต่ เข้าใจ ถูกแน่แต่ถ้ามองในแง่คนที่โดนกดดันเนี่ย มันจะแค้นมากอะแล้วมันจะรู้สึกว่าไอ้นี่มัน
แค้นก็แค้นไม่ดี
<laughs> นี่แหละคือปัญหาที่ผมเขาทุกคนด่ากันอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็อนาคตก็ไม่มีอีกแล้วไงก็คือมึงทำได้ทีเดียวอีกหน่อยกูก็มีโอกาสกูก็เล่นมึงบ้างอย่างเงี้ย <laughs> มันก็
ก
ตายพอ็ดี
เห็นไหมล่ะก็อย่างที่ผมพูดอะว่าที่ประกาศมาวันที่9เนี่ยไม่เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือคำพูดถ้าแปลเป็นคำพูดก็คือว่าผมยังไม่พอใจนะคุณเสนอมาใหม่
ครับครับ อืมไม่พอใจ
ถูกไหมฮะ
อันนี้ไม่พอใจอยู่แล้วเพราะว่ายังไงก็ยังไม่ถึงสุดท้ายเขาก็ไม่พอใจอยู่แล้วต่อให้คุณดีขนาดไหนเขาก็ยาวอีกอ่ะ
แล้วมันจะเป็น step ไง อ้าว เครื่องบินซื้อไหมล่ะF-35 F-16
ปัญหามันอยู่ที่ว่ามันจะถึงขั้นนั้นเมื่อไหร่ก็ยังไม่มีใครรู้เพราะว่าวันที่1 สิงหาเนาะอาจจะขยับไปอีกหรือเปล่า
ถ้าจะเอาแบบเจ๋งๆเลยนะแบบต้องนู่นน่ะฐานทัพเรือพังงา
ไอ้ฐานทัพเรือเนี่ยนะผมอยากถามกัปตัน
ประเทศไทย 0% ไปเลย
กัปตันว่าคนไทยจะยอมเหรอไม่มีทางยอมมะ
พี่ว่ายอมไหมล่ะยุคนี้สมัยนี้
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมประชาชนทั่วประเทศประท้วงกันแบบสนั่นหวั่นไหว
โอ้แต่ผมจะบอกให้โคตรฉลาดหมากเกมนี้นะถ้าเขาวางหมากตรงบนกระดานตรงนี้ได้นะโอ้โห
อืม เออ เออ เออ
จีนเหนื่อยจีนเหนื่อย
สมมตินะสมมติเขาได้ตั้งฐานทัพจริงๆนะผลเสียคืออะไรประเทศไทยจะเป็นยังไง
เอาพังงานี่มันปิดอ่าวอันดามันประเทศไทยเนี่ย
เออ
ตามภูมิรัฐศาสตร์เราเนี่ยเราเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ติดทะเลสองฝั่ง
เออ เออ
นะฮะทั้งมหาสมุทรอินเดียมหาสมุทรแปซิฟิก
เออเออ เออ
ใช่ไหมฮะ
อืม
เมื่อก่อนเขามาตั้งฐานทัพอยู่อู่ตะเภาเพราะว่าในยุคนั้นสมัยนั้นอู่ตะเภาสำคัญที่สุดสงครามเวียดนามเขาต้องไปอยู่ตรงนั้น
เออ สงครามเวียดนาม
ถูกไหม ไอ้ยุคนั้นสมัยนั้นแต่ว่ายุคนี้สมัยนี้
ช่องแคบมาลากา
อู่ตะเภายังมีความสำคัญ
เออ
ไม่เท่า ฝั่งอันดามันคือพังงา
เออ เออ
เพราะว่าอู่ตะเภาเนี่ยถ้ามาตั้งอู่ตะเภาเนี่ยเอาไว้กดดันจีน
เออ
แต่จีนมันเสือกจะมาเอาท่าเรือเรียมนะ
เออ
อันนี้มันก็มาโต้กันละใช่ป่ะเขาก็ต้องไป
เออเออเออ
บี้ล็อบบี้เขมรซึ่งตอนนี้เขมรก็เกิดอะไรขึ้นมาเยอะแยะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะต้องวิเคราะห์กันต่อไปว่าเอ้ย
เออ ใช่ใช่ใช่ เออ เออใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วระบอบการปกครองปัจจุบันเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเขาจะอยู่ได้ไหม
เขาจะล้มรัฐบาลฮุนเซน
ถ้าเปลี่ยนแล้ว สมรังสีจะมาเปล่าเหมือนองซานซูจีในพม่าใช่ป่ะ
เออนี่กำลังทำอยู่ กำลังทำอยู่
แต่โอ้โหอันดามันเนี่ยผมจะวิเคราะห์ให้ฟังโอ้โหถ้าไปปิดพังงานะ
อืม
มันตั้งประจันหน้ากับอาเจเลยของอินโดนีเซีย และอินโดนีเซียเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นมิตรกับอเมริกาเท่าไหร่
เออไม่เท่าไหร่อืม
ก็เป็นหนึ่งเป็นการเช็ค
มุสลิม อืม
อันดามันแล้วมันเป็นปากทางเข้าที่จะไปไหนฮะ
อืม
ไปลอดแหลมมาลายูถูกไหม
อืมอืม
ไอตัวช่องแคบมาลากาเนี่ย
อืมอืม
ส่วนที่แคบที่สุดเนี่ยที่เรือมันสวนกันเนี่ยมันนิดเดียวเองนะ
อืม อืม อืม
กี่ร้อยเมตรผมจำไม่ได้น่าจะประมาณไม่ถึงกิโล
800 เมตร
ไม่ถึงกิโลประมาณเนี้ย700-800 เมตร
800 เมตร ส่วนแคบที่สุด
นี่แหละ คือถ้าคุณชอบคุมช่องแคบมาลากาได้นะแล้วคุณไปตั้งปากทางเข้า ก็คือพังงา
อืม
จีนเนี่ย คือทางฝั่งแปซิฟิกเนี่ยเขากันไว้แล้ว3ชั้นถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
สายโซ่คือ
อ่าอ่า
เกาหลีใต้ญี่ปุ่นลงมาฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์ตอนนี้เป็นของเขาละถูกป่ะ
เออเออ อ่า ใช่ใช่ใช่
เสร็จปุ๊บสายที่2กวมสายที่3คือฮาวาย
อืม
ปิดไว้แน่นหนาละ
อืม
จีนก็จะหาทางออกตรงนี้ถ้ามาอันดามัน
อืม
ถ้าจีนออกอันดามันไม่ได้นี่เรียบร้อยเลยนะ
อืม อืมตัน
ตันเลยนะ
อืม
แล้วอีกอย่างทีเด็ดอีกอันที่ผมบอกอเมริกานี่โคตรฉลาดอะไร
อืม
ถ้ามาตั้งฐานทัพที่พังงานะ
อืม
จีนก็ปรารถนามาตั้งนานแล้วว่า
อืม
ถ้าเกิดว่ามีการขุดคลองไทยเกิดขึ้นจีนจะมีทางออก
ครับ ครับ
ถูกไหม
ถูก
เออ ถ้าฐานทัพมันอยู่ตรงนี้ขุดคลองไทยไม่กลัวเลยเพราะว่าฐานทัพอเมริกามันก็จะอยู่ปากคลองอยู่ดีถูกป่ะ
อืม ไม่ขุดแล้ว <chuckles> ฐานทัพอยู่ปากคลอง
เอาสมมุติอะ
<laughs>
เอา คลองไทยขุดตรงนี้ฐานทัพอเมริกาอยู่ตรงนี้
จะขุดทำไม
คุมคลองถูกป่ะ
ไม่ขุดแล้ว
ถูกป่ะโอ้โคตรฉลาด อันนี้แบบ สุดยอดเลยอ่ะ
อันนี้มันเป็นเกมหมากล้อมที่เห็นแผนที่มาแล้วก็มาวางวางวางเนาะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้ทำง่าย
เออ ใช่ไง
ไทยไม่ยอมหรอก
เอา
<chuckles>
แหมมันไม่ใช่ว่ามีแต่คนรักชาติประเทศคนที่ว่าเขาไม่รักชาติก็มีนะ
เอ้าถ้าเกิดเปิดได้จริงนะ ประเทศไทยแหลกเลยนะเพราะประเทศจีนต้องมาลุยตรงนี้ก่อน <chuckles>
ก็
ลุยตรงนี้ก่อนเออใช่ไหมใช่ไหมก็เป็นสนามรบไง
ก็ทีนี้ แต่ทีนี้มันดีอยู่อย่างสมัยเนี้ย ข่าวสารข้อมูลปิดกันไม่ได้
ครับ
ใครจะเอาอะไรไปแบ่งกับใครอะไรอย่างเงี้ยคนมันไม่ยอม
อืม
คนมันรู้
อืม
พอกระแสมันออกมาเยอะๆเนี่ย มันทำไม่ได้ไง
ทำไม่ได้
ถ้าเป็นเมื่อ20-30 ปีก่อนนี่เรียบร้อยไปแล้ว
เออเงียบเงียบทำเงียบเงียบอืมอืมใช่ได้สมัยก่อนทำได้นะ
ใช่ป่ะ ประกาศมาอีกทีเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้ว
เออใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนมันทำได้ไง
เออ ทำได้
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วไง
แค่คิดก็รู้แล้ว
เออ
<laughs>
สมัยนี้มันทำไม่ได้ไง
เออแต่น่าสนใจจริงๆกัปตันถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางการรบที่หนักมากเพราะยุทธศาสตร์สำคัญที่ต้องตีให้ได้
โอ้โห ถ้าเขาได้พังงากันได้อุตภเปานี่โอ้โหรบกับจีนนี่มันโคตรมัน
เออ เออ จีนยังไงก็ต้องถล่มไทยจะเละเลยเพราะว่า
แล้วยังมีเชียงใหม่อีกใช่ไหม
เชียงใหม่โอ้ต้องถล่มเหมือนกันก็ยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือเชียงใหม่ไงเอาไว้ดักหน้าด่านหน้าไงแล้วทางทะเลก็อย่างสองฝากฝั่งทะเลไง
โหพังงานี่สุด โคตรฉลาด
พังงาอุตภเปาโอเคอะเป็นสถานเป็นตำแหน่งที่ดีมากเฝ้าระวัง
คือแต่ทีนี้มันก็อยู่ที่คนไทยแหละจะชักศึกเข้าบ้านหรือเปล่า
เป็นไปไม่ได้
ใช่ไหม
ต่อให้เขาเก่งแค่ไหนก็เป็นไปไม่ได้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นไปได้อย่างที่กัปตันพูดอะโอกาสมันมักจะมากับวิกฤตเนาะอาจจะมีช่องอะไรสักช่องหนึ่งเนี่ยเอ้ยประเทศไทยเกิดปัญหาปั่นป่วนวุ่นวาย
ใช่
ทหารเข้ามายึดอำนาจคนบัญชาการอะไรว่ากันไป อาจจะมีช่องว่างอยู่ในภาวะวิกฤต แต่ซึ่งเราก็อย่าไปคิดว่ามันจะเกิดขึ้นง่ายๆเนาะอาจจะยากนิดนึง
แต่ผมว่าช้ำเนี่ยแกไม่น่าไอ้เรื่องพังงาแกพูดเร็วไป มันต้องเก็บไว้ก่อนต่อรอง
อ่า
ใช่ไหมทีละ step
<chuckles>
นี่แกรีบมาแบไตนี่เสียฟอร์มทำหมดเลยนะผมจะบอกให้แม่งทำให้ไทยรู้หมดเลย <laughs> ใช่ป่ะว่าอ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
ช่วงนี้แกเบไตเยอะเพราะแกมีเวลาสั้นเวลาแก้สั้นนะแกหนึ่งสิงหาเท่านั้นเองนะ
แบไตโอ ใจร้อนอ่ะ ป๋าทำใจร้อน
ผมว่าอาจจะเป็นลักษณะที่ว่ามันไม่มีเวลาแล้วไงแล้วก็งานอื่นก็เยอะไม่ควรจะคือเอาเลยลุยมึงได้ไม่ได้ว่ากันไปเลย
ถ้าเป็นผมนะผมจะ ทีละ step เอาเครื่องบินก่อนซื้อไห้ม
โอ ทำไม่นิสัยอย่างนั้นหรอกทำใจร้อนแล้วก็
ซื้อเครื่องบินนี่ลดให้ 5% นะ
เขายังมีงานอีกเยอะประเทศไทยเป็นหมากเล็กๆอันนึงเท่านั้นเองถ้าวางได้ก็วางวางไม่ได้ก็ว่ากันไป
อีนี้เครื่องบินไปภาษีรถมา
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ผมไม่คิดว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยเราจะจบได้ใน1 สิงหานะยากอย่างพ่อนายกก็พูดเหมือนกันเนาะว่าจะไม่แก้ผ้าให้เขาหรอก
อืม
ผมก็เห็นด้วยเพราะว่าถ้าคุณแก้ผ้าให้เขาคุณก็ไม่ต้องมีคุณก็ได้แก้ไปนานแล้วอืม
แกก็วิเคราะห์ปัญหาก็โอเคแหละใช้ได้มีมาถูกทางแล้วแต่ว่าสำคัญก็คือว่ามันต้องเอาคนมา implement ให้ได้ไง
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อืม เออ เพราะว่าแกไม่มีอำนาจจริงตอนนี้แกก็แค่ออกไอเดียแล้วก็คนที่ไปทำมันทำได้หรือเปล่า
แต่ว่าเรื่องบางเรื่องมันก็ใหญ่เกินประเทศไทยพี่
อืมอืม
มันต้องไปแต่ผมว่ารวมอาเซียนนี่ยากละเพราะ
ล่าสุดที่เข้าประชุมที่กัวลาลัมเปอร์ที่รัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้ไปร่วม
อาหวังอี้
เขาว่าน่าจะมีการพูดคุยเรื่องค่อนข้างลึกซึ้งนะเพราะเขาประกาศนโยบายมาเหมือนกันนะว่า เรื่อง supply chain ของจีนนี่
แกก็กังวลแหละแกก็เป็นผมเป็นจีนผมก็กังวล
ถ้ามีใคร มี มีใคร มีใครที่ไปเข้าข่วงสหรัฐเนี่ยก็โดนจีนตอบโต้อยู่ดีก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยคุณจะอยู่พวกสหรัฐใช่ไหมจีนก็เอาคุณเหมือนกันอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยพูดคล้ายๆอย่างเงี้ยเวียดนามโดนเลงแล้ว
อ่า คือจีนค่อนข้างยืดหยุ่น คุณจะยอมสหรัฐเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปแต่ถ้าคุณยอมถึงขนาดว่ามาทำให้จีนเสียประโยชน์
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
ผลประโยชน์ของจีนเนี่ยเสียใช่ไหมคุณมาเล่นงานกีดกันสินค้าจีนเนี่ยเพื่อสหรัฐเนี่ย
อืม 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 อืม
ถ้าจีนไม่ทำอะไรจีนก็คนก็ดูเป็นยังไงอ่ะคนก็มองอ่ะ
chicken <laughs> เป็น chicken
ใช่ไหม
ไก่อ่อน
อ่า
<laughs> เขาก็ต้องทำอะไรออกมาบ้าง
อาจจะไม่ใช่ทาโก้อาจจะกลายเป็นอะไรซาโก้
เออ <laughs> ซาโก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร